ข้าจะพาเจ้าไปพบเจ้าเมืองลับแล เจ้าเมืองใหญ่ที่ปกครองพื้นที่นี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่สำคัญ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่อง สตีฟกับการเดินทางสู่เมืองลับแล EP 4 ค่ะ สตีฟและนักบุญยืนอยู่หน้าประตูมิติที่ดูเหมือนม่านพลังโปร่งใส สตีฟถามด้วยความสงสัย ท่านนักบุญครับ ก่อนที่เราจะเข้าไป ผมอยากจะถามเรื่องราวที่เราเจอทั้งหมด ที่จริงแล้ว สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นคืออะไรครับ ทำไมบางตัวคล้ายมนุษย์ บางตัวก็แตกต่างมากครับท่านนักบุญ <laughs> เขาคือสายพันธุ์พิเศษที่อาศัยอยู่ในมิติต่างๆ พวกนี้แบ่งออกเป็นหลายตระกูลและชนชั้น เดี๋ยวข้าจะอธิบายให้เจ้าฟังนะสตีฟพอคร่าวๆ บางครั้งพวกเขาอาจจะปรากฏเป็นงูยักษ์ อาจจะมีหัวเดียวหรือหลายหัวก็ได้ บางครั้งแปลงร่างเป็นมนุษย์ธรรมดาเพื่อปะปนกับคน หรือในบางกรณีอาจจะมีร่างไฮบริดกึ่งคนกึ่งงูเช่น หัวเป็นงูแต่ตัวเป็นคน ชนชั้นของพวกเขาแบ่งได้เช่น ทหารจะมีหัวเป็นงู แต่ตัวเป็นคน ส่วนชนชั้นปกครองมักจะเป็นคนแต่มีหางเป็นงู และระดับสูงสุดเช่น ราชานาคจะปรากฏร่างเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ผมสงสัยเรื่องประตูมิติด้วยครับ มันทำงานยังไงกันหรอครับ ม่านประตูที่เห็นนี้ไม่ใช่ประตูธรรมดา แต่เป็นม่านพลังที่ผู้คนธรรมดามองไม่เห็น ต้องมีบัตรผ่านหรือได้รับอนุญาตพิเศษจึงจะเห็นได้ การที่เจ้ามากับข้าในครั้งนี้ เป็นกรณีพิเศษ เพราะได้รับสิทธิพิเศษ VIP ทั้งสองเดินเข้าสู่เมืองลับแล แล้วสตีฟก็มองไปรอบๆ ถามท่านนักบุญว่า แล้วเมืองหลวงของเมืองลับแลอยู่ตรงไหนครับท่านนักบุญ หลวงของชาวลับแลเหรอสตีฟ ตั้งอยู่ตรงจุดที่บนโลกมนุษย์ คืออำเภอลำนาราย จังหวัดลพบุรี เมืองนี้จะเป็นศูนย์กลางของชาวลับแลที่มีพลังพิเศษ และยังมีเมืองอื่นเช่นในทะเลทรายซาฮารา แล้วพวกเราจะไปพบใครที่นี่เหรอครับท่านนักบุญ ข้าจะพาเจ้าไปพบเจ้าเมืองลับแล เจ้าเมืองใหญ่ที่ปกครองพื้นที่นี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่สำคัญ ท่านนักบุญมาร์คกับสตีฟก็เดินทางต่อไป เพื่อเข้าพระราชวังที่เมืองลับแลได้ไปพบกับพระราชาและภรรยาผู้เลอโฉมแห่งเมืองลับแลค่ะ แล้วติดตามตอนต่อไปค่ะ
เดินทางผ่านม่านหมอกลึกลับ ก้าวข้ามขอบฟ้าที่ไม่อาจเห็น เมืองลับแลที่ซ่อนในเงา เย็น เปิดเผยความจริงที่ใครไม่เคยเจอ นักบุญนำทางด้วยใจสง่า เสียงลม พัดพาคำสัญญา ประตูแห่งแสงเปิดรับเวลา ดินแดนลี้ลับที่เฝ้าค้นหา ผ่านม่านหมอกสู่เมืองแห่งฝัน แดนลับแลที่ไม่มีใครกัน กึ่งมนุษย์กึ่งเทวดาสัมพันธ์ โลกใหม่ที่ซ่อนอยู่ในตะวัน เสียงน้ำกระซิบเหมือนเพลงสวรรค์ อากาศล้อมรอบด้วยมนต์นิรันดร์ ดวงตาสีฟ้าของนักบุญ นั้นสะท้อนความหวังในใจทุกคน ผ่านม่านหมอกสู่เมืองแห่งฝัน แดนลับแลที่ไม่มีใครกัน กึ่งมนุษย์กึ่งเทวดาสัมพันธ์ โลกใหม่ที่ซ่อนอยู่ในตะวัน ลับแลแดนไกลโลกแห่งปาฏิหาริย์ สมประตูพลังเปิดสู่ใจนิรันดร์ เมืองแห่งความรักและสายสัมพันธ์ ที่ใจมนุษย์ใฝ่ฝันมาช้านา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หรือถ้าดูแล้วชื่นชมชอบ คุณสามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้ด้วยค่ะ
เดินทางผ่านม่านหมอกลึกลับ
อยากจะฟังนิทานเรื่องอะไร เขียนเข้ามาใต้คอมเมนต์ เราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ
ก้าวข้ามขอบฟ้าที่ไม่อาจเห็น
หรืออยากจะให้กำลังใจมากกว่านั้น คุณสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
เมืองลับแล
แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ
ที่ซ่อนในเงา
บ๊ายบายค่ะ
ดิน เปิดเผยความจริงที่ใครไม่เคยเจอ